มีเรื่องเล่าสวัสดีครับ กัมพูชาอย่าสำคัญตัวเองมากเกินไป คิดว่าประเทศไทยจะง้อแรงงานเขมรใช่หรือไม่ ฝันกลางวันนะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีแรงงานแค่เขมรประเทศเดียว แรงงานที่อยากจะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยมีเยอะแยะมากมาย รู้ไหมว่าท่านฮุนทำให้ประชาชนของตัวเองลำบากไม่มีกินแล้วทุกวันนี้นะ คิดว่าจะปิดด่าน บอกให้ประชาชนของตัวเองเนี่ยกลับไปประเทศของตัวเอง แล้วมีงานรองรับหรือเปล่า มีที่อยู่รองรับหรือเปล่า แล้วเงินเพิ่มให้จริงหรือเปล่า ก็ตอนนี้ประชาชนชาวเขมรเนี่ยก็ยังบ่นอยู่เลย ปิดด่าน คิดว่าจะดีขึ้นที่ไหนได้แย่กว่าเดิม เห็นไหม ท่านฮุนเนี่ยสำคัญตัวเองมากเกินไปแล้ว ผลิตภัณฑ์สินค้า ไหนบอกว่าแบรนด์สินค้าไทยไงล่ะ เขมรยังมาเอาสินค้าที่ประเทศไทยไปขายอยู่เลย ไปกินอยู่เลย ไปใช้อยู่เลย เห็นไหม ขังตัวเองแท้ๆ สุดท้ายก็หนีไม่พ้นไทย ถ้าเขมรกลับจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าประเทศไทยขาดเขมรไปเนี่ยไม่สะเทือน อย่างน้อยก็มีแรงงานลาวเนี่ยรอเสียบอยู่ ทุกวันนี้แรงงานลาวก็แห่ทะลักกันเข้ามา เห็นไหมครับ บอกแล้ว เขมรกับลาวมา ล่าสุด แรงงานก่อสร้างก็ต้อนรับชาวพม่านำแรงงานพม่าเนี่ยมาทำงานก่อสร้างที่ประเทศไทย เราก็ยังมีเพื่อนบ้านประเทศอื่นที่อยากจะทำงาน ฮุนเซนขังตัวเองนะครับ ตอนนี้บอกเลย อย่าสำคัญตัวเองผิด ลาวรอเสียบอยู่นะ จะบอกให้ เฮ้ย ผิดแผนละสิ พ่อลูกเล่นแบบนี้มันไม่ดีต่อประชาชนของตัวเองนะครับ ประชาชนตัวเองยังโหยหาสินค้าไทยอยู่เลยตอนนี้ โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับ พี่น้องลาวรอเสียบอยู่นะ ถ้าโลกนี้ไม่มีเขมรเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยคงจะสบายขึ้น หรือว่าประเทศไทยจะไป ไปเอาประเทศเขมรคืน เอาแบบนี้ดีไหม ณ ปัจจุบัน ประเทศไทยก็ยินดีต้อนรับแรงงานสปป.ลาว แรงงานพม่าทุกคนที่อยากจะมาทำงานที่ประเทศไทย แต่จะต้องมาให้ถูกต้องตามกฎหมายแค่นั้นพอนะครับ มาแล้วก็อย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยก็พอ นี่แหละครับ ให้ลาวมาอยู่แทนเขมรนะ สะดวกสบาย เพราะลาวเนี่ยใช้พูดภาษาเดียวกัน คุยกันง่าย ฟังกันรู้เรื่อง เออยังไงก็คนไทยนะครับยินดี ต้อนรับแรงงานลาวด้วยครับไทยก็ได้เริ่มรับแรงงานลาวนะครับตอนนี้เพื่อที่จะมาแทนเขมรก็ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับยังไงก็ขอให้แรงงาน ลาวนะครับที่ได้รับโอกาสแล้วก็ขอให้ตั้งใจ นะ ทำงานให้ดีเพื่ออนาคตทั้งแรงงานลาวแล้วก็ แรงงานพม่านะครับที่ ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเนาะยังไงก็เตรียมเฮได้เลยนะครับทั้งลาวและพม่า ดีใจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับทุกคนฮะ เป็นไงบ้าง รู้ฤทธิ์ของฮุนใช่ไหม ว่าเป็นยังไงวางแผนมาผิดไง วางแผนมาผิด ไม่รู้ว่าปิดด่านหรือยังตอนนี้ครูว่าจะปิดด่านเนี่ย ฮะไม่รู้ว่าท่านฮุนได้โพสต์อะไรบ้างหรือยังตอนเช้าทุกคน นะไปแอบแอบดูไอ้โพสต์ของพ่อลูกดูดิเป็นไงบ้างตอนนี้ ได้โพสต์หรือยังน่าจะได้เวลาแล้วมั้งแปดโมงเช้าแล้วเนี่ยฮะ เออ ยังไงก็ยินดีต้อนรับเนาะและก็อย่าทำให้เสียชื่อล่ะ เข้าใจหรือเปล่าครับโอกาสคนลาวมาแล้วนะครับ นะตอนนี้นายจ้างไทยเนี่ยก็เริ่มส่งตัวเขมรกลับไปแล้วนะ ถ้าคนลาวมาเสียบแทนเขมรได้เนี่ยเขมรจบเลยนะจะบอกให้ นะแต่ก็มี บางกลุ่มที่เขมรเนี่ยไม่กลับนะครับเพราะเขารู้ว่าถ้ากลับไปอนาคตจะเป็นยังไง อนาคตคงไม่มีกินอดอยาก นะเหมือนเขารู้ว่าหลอกเขาไปทำอะไร คุณหลอกดาวแบบนั้นแหละนะครับ ก็บอกเลยว่า ตอนนี้นะนายกสปป.ลาวเนี่ย สะดุ้งแน่นอนนะครับแรงงานในสปป.ลาวเนี่ยยิ่งขาดแคลนอยู่นะตอนนี้ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว ฮะ รอเสียบอยู่นะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับสปป.ลาว นะ ล่าสุดเนี่ยก็ สื่อบอกว่าอะไรนะลาวเนี่ย เตรียม ห้าหมื่น ใช่ไหม ลาวนี่เตรียมเลย ห้าหมื่น พม่าอีก ห้าหมื่น เป็นไงบ้างครับทุกคนครับฮะ ได้รู้เรื่องราว ของแรงงาน ประเทศเขมรแล้วทุกคนมีความคิดยังไงนะครับคิดผิดนะครับนะถ้าผมเป็นเขมรเนี่ยผมคงไม่กลับไปที่ประเทศของตัวเองหรอกนะครับผมคงไม่กลับแน่นอน นะกลับไปก็ลำบาก ไม่รู้จะกลับไปจะไปทำงานอะไร โอ้ยครับทุกคนครับหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวไทยกันดูนะครับว่าเขามีความคิดเห็นและมีมุมมองยังไงกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นแรกนะครับ คนนี้บอกว่าเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับสำหรับแรงงานจากลาว ถ้าอยากไปทำงานที่ประเทศไทย แต่ต้องให้ไปแบบถูกกติกานะครับ แต่อย่างว่าประเทศลาวเนี่ยมีประชากรแค่ เจ็ดถึงแปด ล้านคนเอง ถ้าออกไปทำงานที่ต่างประเทศหมด ธุรกิจที่ลาวเนี่ยก็จะขาดแคลนคนงานทันทีเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงวันนั้นเนี่ยค่อยว่ากันละกัน รัฐบาลเขมรเขาใช้มาตราการข่มขู่ครอบครัวของแรงงานเขมรของประเทศตัวเองเนี่ยที่ไปทำงานในประเทศไทย ลองคิดดู เขาขู่แบบนี้ยังมีแรงงานเขมรบางคนที่เขาไม่กลัวและเขาไม่กลับประเทศไทย แต่ก็มีบางแรงงานของเขมรกลับ เหมือนโดนหลอกไปเป็นทหารนะครับ นะ เรียกลูกบางคนเนี่ยก็ เรียกลูกเรียกหลานให้กลับนะครับ ให้กลับบ้าน จบเฮแล้ว กลับไปอดอยากอีก โอเคครับทุกคนครับ เรามาฟังคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ความคิดต่อมาเนี่ยคนนี้เขาบอกว่าขอให้มีโครงการจ้างงานและมีเงินเดือนเสียอย่าง จะเซ็น เอ็ม โอ ยู กับประเทศไหนก็ได้ เมื่อบ้านติดกันไม่เป็นมิตรต่อกัน ก็ไปนำเข้าแรงงานจากประเทศไกลออกไปก็ได้ครับ ไม่ต้องง้อเขมร ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า คนงานเขมรบางส่วนเนี่ยไม่ยอมกลับหรอกครับ พวกเขาจะพยายามหาทางอยู่ไทยให้ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะจำใจกลับ คนลาวก็อย่าหลงตัวเองล่ะนะ ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา อย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยและแรงงานลาวด้วยกันนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากคนไทย ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเจริญพอแล้วให้เขมรกลับไปพัฒนาประเทศเถอะ กัมพูชาบ้างนะ ระหว่างเขมรลาว คนไทยขอเลือกแรงงานลาวดีที่สุด ส่วนแรงงานพม่าก็ยินดีต้อนรับเช่นกันนะครับ ความเห็นต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่ายินดีต้อนรับแรงงานประเทศลาวนะคะ มาครับ มาครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องลาว ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่ารอบข้างไทยเนี่ยที่สื่อสารกันง่ายที่สุดก็คือพี่น้องชาวลาว เพราะภาษาใกล้เคียงกัน พูดคุยกันรู้เรื่อง ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่าเป็นโอกาสนะของญาติมิตรฝั่งซ้ายแล้วนะครับ ที่จะได้มาทดแทน เรียนภาษา สองสาม เดือนก็อ่านเขียนได้แล้ว การเลื่อนชั้นฝีมือก็มีมาก ค่าแรงสูงขึ้นจากที่ผมทราบข้อมูล กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มีแรงงานฝีมือ แรงงานกึ่งฝีมือ แรงงานไร้ฝีมือ เขมรคิดว่าตนอยู่ในชั้นฝีมือใด พูดได้ฟังได้ แต่อ่านเขียนเห็นจะลำบากสำหรับชาวเขมรนะครับ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า เห็นคนสปป.ลาวเนี่ย จับกลุ่มคุยกันว่าดีใจหลายถ้าเขมรออกไปจากไทยเมื่อไหร่ คนลาวจะมีงานทำที่ไทยทันที ได้ยินว่าลุ้นให้เขมรออกไปจากไทยให้หมดเร็วๆ <laughs> โอ้โหสุดยอดจับถึงขั้นจับกลุ่มคุยกันเลยนะตอนนี้ฮะ เออความคิดต่อมานะครับคนนี้บอกว่ายินดีต้อนรับสปป.ลาวเด้อ เมื่อเช้าเนี่ยผมยังถามแรงงานพม่ากับกัมพูชาลาวมีใครจะไปทำงานสิงคโปร์บ้าง พากันส่ายหัวแทบหลุดไม่มีใครอยากไปสิงคโปร์กฎหมายเข้าแรงนะครับที่สิงคโปร์อยู่ไทยสะดวกสบายพวกเขาบอกครับ นี่ครับ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าลาวเข้ามาเลยสปป.ลาวเข้ามาเลยครับบอกง่ายไม่เหวี่ยงตาไม่แข็งใส่ เคยมีลูกน้องลาวบอกสอนง่ายมากๆไทยยินดีต้อนรับพี่น้องลาวขอให้มีความตั้งใจในการทำงานอย่าสร้างปัญหาเท่านั้นก็พอนะครับ ความคิดต่อมานะครับคนนี้บอกว่า ผู้นำเขาบอกจะส่งแรงงานเขมรไปเกาหลีเหนือแรงงานเขมรบอกถามกูก่อนฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ไปสหรัฐก็ไม่ได้เขาไม่เอาแล้วโดนคว่ำบาตรแล้วตอนนี้ไม่มีใครเอาแล้วฮะ เป็นประเทศที่สร้างปัญหาว่างั้นเขาบอกความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ผู้นำเขมรก็พูดไปงั้นแหละ ที่จะให้คนเขมรกลับประเทศตัวเอง เขารู้อยู่แล้วว่า ประชาชนของตัวเอง เขาไม่ฟังหรอกนะ เขารู้กลับมาก็เป็นปัญหาใหญ่เพราะไม่มีงานให้พวกเขา ก็หลอกเขาไปงั้นแหละ ความเห็นต่อมานะคนนี้เขาบอกว่ารัฐมนตรีกระทรวงแรงงานแถลงว่าแรงงานเขมรจะอยู่ก็ได้จะไป ก็ไม่ขัดขวางขัดข้อง ชาวเขมรเครียดว่าทำไมไม่ง้อเลยชาวเขมรก็อย่าน้อยใจเลยนะครับ นะก็ถ้าจะกลับเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ความสมัครใจของตัวเองนะครับ คือประเทศไทยก็ไม่ได้ห้ามก็ได้แถลงไปแล้วนะครับว่า ถ้าใครจะกลับก็ลงทะเบียน กลับประเทศนั่นเองนะครับส่วนใครที่ไม่กลับก็แล้วแต่นะครับประเทศไทยไม่เนรเทศนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยไปเชื่อ ผู้นำของตัวเองมากเกินไปจนทำให้คิดว่าจะเข้าประเทศตัวเองไม่ได้แล้ว นะอย่าเครียดอย่าน้อยใจล่ะ <laughs> โอ้ยครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟังคอมเมนต์ของชาวไทยแล้วเนี่ยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคนสปป.ลาวทุกคนนะครับ มีโอกาสแล้วก็พยายามรักษามันไว้ให้ดีนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องมีเรื่องเล่าด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเราต่อ สวัสดีครับ